หนูหนูป้าขอชาร์จโทรศัพท์หน่อยสิจ๊ะ
อะไรของป้าเนี่ย อยู่ๆมาขอชาร์จโทรศัพท์ได้ยังไง
เออ โทรศัพท์ป้าแบตหมดนะจ๊ะ
น้องดาววีคิดสมาย
วอ ป้าเขาแค่มาขอความช่วยเหลือเอง พูดดีๆกับป้าเขาหน่อยก็ได้
ป้าขอร้องนะลูก อีก5 นาทีลูกป้าก็จะออกจากบ้านแล้ว เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าป้าอยู่ไหน
ไม่ ที่นี่โรงแรม ไม่ใช่ร้านกาแฟนะป้า ที่จะมาขอชาร์จแบตฟรี
ป้าไว้นะลูก ถ้าป้าไม่โทรกลับหาลูก เดี๋ยวลูกป้าจะเป็นห่วง
ๆลูกป้าเป็นห่วง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมล่ะ
ป้าไม่อยากให้ลูกเขาออกตามหาป้า ช่วยชาร์จแบตให้ป้าหน่อยนะนะลูกนะ
โอ้ยป้า ถ้าไม่ได้มาพักที่โรงแรม ก็ออกไปเลยไป อย่ามาก่อความวุ่นวาย
วอ แกก็ใจเย็นๆก่อนสิ ป้าเขาอาจจะเป็นลูกค้าเราก็ได้นะ
สภาพแบบป้าเนี่ยนะ จะเป็นลูกค้า
ป้ากับลูกจะมาพักที่นี่แหละจ้ะ แต่เข้าใจกันผิดนิดหน่อย ป้ากำลังจะโทรไปบอก
ได้ค่ะป้า เดี๋ยวหนูหยิบให้นะคะ
เฮ้ย ได้ยังไงนั่นมันของผู้จัดการนะ
ผู้จัดการเขาไม่ใช้แล้ว เขาไม่ว่าหรอก
ใครบอกเธอ ใครสั่งให้เธอ เอาของฉันมาให้คนอื่นใช้
คือหนูเห็นผู้จัดการไม่ใช้แล้ว หนูก็เลยจะให้ป้าเขาใช้นะคะ
รู้ดิ สงสัยคนที่ผ่านโปรเข้ามาเป็นพนักงานที่นี่ คงจะมีแค่นายวอลแวร์คนเดียวละมั้ง
เออหนูจ๊ะ
ไม่ต้องพูด ฉันได้ยินหมดแล้ว ฉันไม่ให้ ถ้าไม่ได้มาพักที่นี่ ก็ออกไปได้แล้ว อย่ามาก่อกวน
ไปสิป้า จะมายืนอยู่ทำไม ชาร์จก็ไม่ได้ชาร์จ
ป้าคะ ไปนั่งรอที่โซฟาก่อนก็ได้ค่ะ
ขอบใจจ้ะ
ถ้าป้าเขาเป็นมิจฉาชีพ เธอก็รับผิดชอบด้วยแล้วกัน สวัสดีครับคุณลูกค้า
สวัสดีครับ ที่จองห้องไว้เมื่อเช้านะครับ
อ๋อ คุณจิรายุใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เชิญครับ เดี๋ยวผมพาไปที่ห้อง มาครับ เดี๋ยวผมช่วยถือครับ
ขอบคุณครับ
ตามมาเลยครับ
ดื่มน้ำก่อนนะจ๊ะป้า
ขอบใจจ้ะลูก
ป้าจ๊ะ
ว่าไงลูก
เอาโทรศัพท์มาให้หนูเถอะจ้ะ เดี๋ยวหนูไปชาร์จให้
เออมันจะดีเหรอลูก หนูจะไม่โดนผู้จัดการเขาว่าเอาเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ เอามา เดี๋ยวหนูไปชาร์จให้
จ้ะจ้ะ
จะไปไหน
ไป ขึ้นไปเอาของข้างบน ฝากดูแลลูกค้าด้วยนะ
ทำอะไรอ่ะ
ฟ้าขึ้นมาเอาของนะคะ
แล้วซ่อนอะไรไว้ตรงนั้น
ไม่มีอะไรค่ะผู้จัดการ
แน่ใจเหรอ ท่านเจ้าของคนใหม่ ค่ะ วันนี้ท่านจะเข้ามาที่โรงแรมใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่คะ คุณแม่อยู่ไหนคะ ทำไมคุณแม่ไม่รับสายหนู
เออ หนูไม่ใช่คุณป้าค่ะ พอดีแบตมือถือคุณป้าหมด หนูก็เลยเอาขึ้นมาชาร์จให้ค่ะ ตอนนี้คุณป้าอยู่ที่โรงแรม LKT
อ้าว แม่ฉันอยู่ที่โรงแรมแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ ตอนนี้หนูให้ท่านนั่งรออยู่ที่ล็อบบี้ข้างล่างค่ะ
ขอบใจมากจ้ะ เธอชื่ออะไรนะ
หนูชื่อฟ้าค่ะ คุณรีบมาหน่อยนะคะ คุณป้าดูกังวลมากเลยค่ะ
อืมเดี๋ยวฉันรีบไป
ผู้จัดการ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เธอถูกยกเลิกจากการเป็นพนักงานทดลองงานเพราะไม่เชื่อฟังผู้บังคับบัญชาอย่างฉัน
ป้าขอโทษนะหนู เป็นความผิดของป้าเอง
ไม่เป็นไรค่ะป้า ป้าไม่ได้ผิดอะไรเลย
แม่หนู หนูอย่าลงโทษเด็กคนนี้เลยนะ ถือว่าป้าขอ
นี่มันเรื่องภายใน ป้าเป็นคนนอก อย่ามายุ่ง
แล้วจะมีอะไรที่ป้าสามารถช่วยเด็กคนนี้ ไม่ให้โดนยกเลิกเป็นพนักงานทดลองงานบ้างไหม
มีสิ
อะไรเหรอลูก
ก็ถ้าป้าเป็นเจ้าของโรงแรมนี้ ใหญ่นี่ ก็ไม่โดนปลดไง
ป้าทำได้หรือเปล่า
ป้าเขาทำไม่ได้หรอก แต่ว่าฉัน ทำได้ คุณวาลิน วันนี้ท่านจะเข้ามาที่โรงแรมใช่ไหมคะ
ใช่ ฉันอยู่แถวนี้แล้วแหละ แต่พอดีฉันมีเรื่องด่วน อาจจะเข้าไปไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อดเอาใจท่านเจ้าของคนใหม่เลย
คุณแม่คะ คุณแม่อยู่ไหนคะ ทำไมคุณแม่ไม่รับสายหนู
หนูไม่ใช่คุณป้าค่ะ พอดีแบตมือถือคุณป้าหมด หนูก็เลยเอาขึ้นมาชาร์จให้ค่ะ ตอนนี้คุณป้าอยู่ที่โรงแรม LKT
อ้าว แม่ฉันอยู่ที่โรงแรมแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ ตอนนี้หนูให้ท่านนั่งรออยู่ที่ล็อบบี้ข้างล่างค่ะ
ขอบใจมากจ้ะ เธอชื่ออะไรนะ
หนูชื่อฟ้าค่ะ คุณรีบมาหน่อยนะคะ คุณป้าดูกังวลมากเลยค่ะ
อืมเดี๋ยวฉันรีบไป
ขอโทษนะคะคุณวาลิน คือบีมไม่ทราบจริงๆค่ะ ว่าคุณป้าเป็นแม่ของคุณ
ไม่ต้องขอโทษหรอกค่ะ เพราะฉัน ไม่ให้อภัย ฉันจะปลดคุณออกจากตำแหน่งผู้จัดการ และให้คุณฟ้า บรรจุเป็นผู้จัดการคนใหม่
หนูเหรอคะ
จ้ะ
ผู้จัดการ ตั้งสติก่อนนะครับ
ผู้จัดการ ตำแหน่งที่ฉันใฝ่ฝัน
ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะ นี่มันเงินปลอมนี่
10,000ถ้าชีวิตจริงหาเงินได้ง่ายแบบนี้ก็ดีสิเนาะนิชา
บอกมานะพรรคพวกแกอยู่ไหน
โทษหนักจะได้กลายเป็นเบา
บอกมาเดี๋ยวนี้ เอ๊ะ คนตาบอดเหรอเนี่ย
รับเงินแล้วอย่าลืมบัตรนะคะ
รับสิ
เอ๊ะ นี่มันเงินปลอมนี่ ทำไมในตู้ ATM มีเงินปลอมด้วยล่ะ
ลุง เงินปลอมนั่นไม่ใช่ของตู้ ATM นะคะ เงินของลุงอะป้าคนเมื่อกี้เขาขโมยไปแล้วค่ะ
จริงเหรอลูก
จริงค่ะ ไปลุง เดี๋ยวหนูจะพาไปแจ้งความไป
ขอบใจนะลูก
โอ้ยโชคดีจังเลย อยู่ดีๆ ก็ได้เงินตั้ง10,000ไปกินหมูกระทะดีกว่า
มาแล้ว พี่บีม เหยื่อมาแล้ว
นิชาเตรียมตัว
ค่ะพี่บีม
ชนอะไรอะ
โฟมแล้วโฟม โฟม เป็นไงบ้างเจ็บตรงไหนไหม
ป้าขับรถยังไงเนี่ยชนน้องหนู
แล้วน้องเธอเดินยังไงทำไมไม่ดูรถ
ป้านั่นแหละขับรถในเขตชุมชนทำไมไม่รู้จักระวัง
หืม
ทำไมเอาเสื้อใส่ไว้ในหมอนแล้วมีเชือกด้วย
ไม่รู้เหมือนกันไม่ใช่ของหนู
อ๋อหรือว่าพวกเธอเป็นมิจฉาชีพ
เปล่านะเปล่า
นี่เธอเอาเงินมาจากไหนเนี่ย
นิชาวิ่ง
ค่ะพี่บีม
ไปเร็ว จะหนีไปไหน มานี่เลยนะ เร็วๆมาเลยมาเลย บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะพวกเธออยู่ไหน
ขอโทษนะครับ เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอครับ
ตำรวจเหรอ
ใช่ครับ
พอดีเลยเด็กคนนี้กับพรรคพวกของมันขโมยเงินฉัน
หนูเปล่านะคะหนูไม่ได้ขโมยเงินของเขา
ไม่ต้องมาเถียงบอกมานะพรรคพวกแกอยู่ไหน คุณตำรวจจับไปเลยค่ะจะบอกไม่บอกไม่บอกเธอติดคุกคนเดียวนะ
นี่น้อง บอกมาเถอะเดี๋ยวพี่จะกันน้องไว้เป็นพยาน โทษหนักจะได้กลายเป็นเบา
บอกมาเดี๋ยวนี้
10,000ถ้าชีวิตจริงหาเงินได้ง่ายแบบนี้ก็ดีสิเนาะนิชา โฟม โฟม โฟมหายไปไหน
เร็วๆเลยช้าอยู่นั่นแหละ
พี่บีม หนูอยู่นี่
โฟม ตำรวจ
จับมาเลยค่ะคุณตำรวจเงินของฉันอยู่นั่นไง
นิชาช่วยพี่ด้วย
อยู่เฉยๆอย่าดิ้น
อยู่เฉย นี่มันเงินของฉัน
ใช่เหรอคะ ใช่เงินคุณป้าแน่เหรอคะ
น้องดาว
ก็เงินฉันน่ะสิ
คุณตำรวจคะ เงินนั้นเป็นของคุณลุงตาบอดค่ะ ป้าเขาขโมยไป
นี่มันหมายความว่าไงครับคุณป้า
บอกเขาไปสิคะว่าป้าเอาเงินมาจากไหน
คุณตำรวจคะมันพวกเดียวกันค่ะอย่าบอกนะว่าไม่รู้จักกัน
ใช่ค่ะ หนูรู้จักกัน รับสิ
ว่าไงน้องดาว
มีคนมาขโมยเงินลุงตาบอดที่มากดตู้ ATM จะทำไงดี
เอาก็ไปจับตัวไว้สิ
จะจับได้ไง เขาขับรถออกไปแล้ว ไปทางเธอด้วยอะโฟม
ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวฉันจัดการเอง
โอเคโฟม แค่นี้นะ
พี่บีม นิชา ช่วยจับโจรก่อนเร็ว ฮะ จับโจร
หลักฐานทั้งหมดอยู่ในมือถือหนูแล้วค่ะ
หนูเป็นนางเอกค่ะ ไม่ใช่ผู้ร้าย
ขอเชิญตัวไปโรงพักด้วยครับ
ปล่อยฉัน ปล่อยฉัน
เชิญ
ปล่อยฉันปล่อยฉัน
คุณลุงคะ
อะไรลูก
นี่เงินของคุณลุงค่ะ
ขอบใจมากเลยนะลูก ถ้าไม่ได้พวกหนูช่วย ลุงคงไม่มีเงินเอาไปจ่ายค่าแผงลอตเตอรี่แน่ๆเลยลูก
ไม่เป็นไรค่ะลุง
เอางี้ ลุงให้ลอตเตอรี่กันคนละคู่ลูก มาเลือกกันเลยมา
ขอบคุณค่ะลุงโฟมเร็ว
เอาเลขอะไรดีอะโฟม
98ไหม
ลุงมี28ไหม
เลือกเลยลูกเลือกเลย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน